โครงการยกระดับคุณภาพมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนจังหวัดแพร่ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ ภายใต้โครงการยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่นเพื่อขยายตลาดภูมิปัญญาลงพื้นที่เพื่อให้ความรู้ณศูนย์อบรม ตำบลแม่พุง อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ ซึ่งเป็นการฝึกอบรมการตลาดแบบผสมผสานเทคนิค ประยุกต์การขายแบบออนไลน์และออฟไลน์ การตลาดแบบพันธมิตรให้กับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากหม่อน และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านวังกวางผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกล้วย ในการนี้ทางกลุ่มได้ฝึกปฏิบัติวิเคราะห์บัญชีต้นทุน เพื่อเป็นข้อมูล และเทคนิคการตั้งราคาขาย การสร้างสรรค์การถ่ายภาพสินค้า โดยใช้อุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ สอนจัดวางองค์ประกอบของสินค้าเช่น การจัดแสง การจัดวางสินค้า และมุมกล้องเพื่อจัดทำรูปแบบสร้างสื่อโดยใช้โปรแกรม แคนวา การสร้างตัวตนในธุรกิจออนไลน์เป็นเรื่องที่ทางทีมงานให้ความสำคัญ โดยให้ทางกลุ่มฝึกออกแบบ storytelling การสร้างเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ชุมชนผ่านทาง storyboard เพื่อจัดทำวิดีโอเล่าเรื่องราวของตัวสินค้าเพื่อความน่าสนใจของการนำเสนอคอนเทนต์ ประชาสัมพันธ์คุณสมบัติของตัวผลิตภัณฑ์ โดยเชื่อมโยงการขายผลิตภัณฑ์ผ่านทางตลาดออนไลน์โปรแกรม Shopee โดยใช้เทคนิคการเชื่อมโยงวิเคราะห์ยอดขาย และการติดตามลูกค้าเทคนิคการเขียนคำอธิบายคุณสมบัติของสินค้าที่ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ เป็นการส่งเสริมการขายของกลุ่มต่อไป ขอขอบคุณวิทยากร คุณธีรวัฒน์จันแก้ว ผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดสื่อการสอนครูบาส